เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดง ยำปลาเค็ม ข้าวต้ม มาเด้อ จะมาหาเก็บพริกเพื่อนๆ วันนี้อยากกินข้าวต้ม ข้าวต้ม ยำปลาเค็ม เดี๋ยวมาหาเก็บพริกสดๆ ไปใส่ยำปลาเค็มก่อนเด้อ มาตรงนี้แล้วเห็นไอ้เนี่ยนะ อารมณ์เสีย เห็นไอ้มะเขือ เดี๋ยวยายเข้าไปหาก่อนเด้อ พริกในดงก่อน ว่าจะตัดใบออกก็ไม่ได้ตัดสักที แล้วนี่ นี่พริกนี่ยายชอบชอบเหมือนพริกหยวก ไม่ค่อยเผ็ด โอ้ไปตำพริกหนุ่มเนาะ ปีนี้ได้มาต้นเดียว โอ้ย เกือบจะไม่ได้แล้ว โชคดีที่ได้มา ไม่รู้ได้พันธุ์มาจากไหน เดี๋ยวปีหน้าเก็บไว้ก่อน เนี่ยกินขนาดนี้กำลังอร่อยเลย มันไม่เผ็ด แต่มันสุกไปมันเผ็ดนิดๆ แต่แบบนี้อร่อย เหมือนพริกหนุ่ม แต่ว่ามันอร่อยกว่า นี่ พวกนี้ก็งามแล้วไป เก็บผักบุ้ง ผัดผักบุ้งด้วย ผักบุ้งเพื่อนให้มาเมื่อวาน เหลือจะกิน เหลือจะกินไอ้หมูกระทะนะ เดี๋ยวเด็ดอันนี้ไปเสริมอีกนิดนึง ของยายมันแก่แล้วนี่ ว่าจะเด็ดออกเอาปุ๋ยมาใส่ ให้มันงาม ไปะ ทอดผักเค็ม ผัดผักบุ้ง ข้าวต้ม ทีนี้ก็จะทอดปลาเค็มนะคะ ชุย เอ้า ยังไม่เดือด โอ้ย ไฟไม่แรง นึกว่ามันเดือดแล้วเปิดตั้งนาน แต่ไม่ได้เร่งไฟ ใส่แล้วใส่เลย เดี๋ยวเร่งไฟก่อน ใส่ไปแล้วใส่ไปเลย ทอดปลาเค็มเสร็จไปผัดผักบุ้งไฟแดง มา จะผัดผักบุ้งนะคะ ส่วนอันนี้ไว้ยำปลาเค็ม ต้มข้าวต้ม ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือก็แค่เอาข้าวมาใส่ก็ได้แล้ว เราจะผัดผักบุ้งละ ปลาเค็มทอดแล้ว ไม่ดีเลยทอดในหม้อมันตักลำบากเนาะ ถ้าทอดในกระทะแบบนี้ได้อยู่ เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดง ยำปลาเค็ม ข้าวต้ม มาเด้อ อยากกินอะไรต้องทำกินเองนะคะ